สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาสร้างแอนิเมชันให้กับ Object หลาย ๆ Object นะครับ โดยอันดับแรกก็นำเข้า Library ครับ tkinter import แล้วก็สร้างหน้าต่าง Windows ขึ้นมานะครับ Windows เท่ากับ tk ก็ window main loop เมื่อได้แบบนี้มาเรียบร้อยนะครับ เราจะมาทำการกำหนดตัวแปรความกว้างและก็ความสูง ผมจะกำหนดตัวแปรความกว้างก่อน ให้เป็น width แบบนี้มีค่าเท่ากับ 500 แล้วก็กำหนดความสูง แบบนี้นะครับเท่ากับ 500 จากนั้นเราก็สร้างตัว canvas ขึ้นมาในหน้าต่าง Windows นะครับ ก็กำหนดตัวแปรชื่อว่า canvas ค่าเท่ากับ canvas ตัว C ตัวใหญ่ แล้วก็ภายในวงเล็บ Windows ครับแล้วก็เราจะกำหนดความกว้างนะครับ เป็น width เนี่ยมีค่าเท่ากับตัวแปรที่เรากำหนดขึ้นก็คือตัว width ตัวใหญ่แบบนี้ แล้วก็ความสูง แบบนี้นะครับ มีค่าเท่ากับตัวแปร i 500 ตัวใหญ่ จากนั้นเราก็แพ็กตัว canvas n canvas dot นี้ ถัดมานะครับเราจะสร้างคลาสขึ้นมานะครับ เพื่อเอาคุณลักษณะต่างๆ มาใส่ใน Object ซึ่งคุณลักษณะต่างๆ นั้นก็เหมือนกันนะครับ โดยผมก็จะสร้างเป็นไฟล์ใหม่ขึ้นมาครับชื่อว่า ball ชื่อว่า ball แบบนี้ ในไฟล์นี้ในไฟล์ ball นี้เราจะสร้างเป็นคลาสขึ้นมา ก็ให้มีชื่อว่า class ball โดยเริ่มต้นจากการสร้างฟังก์ชัน init self แบบนี้นะครับ initialize self ก็คือเราจะรับค่าพารามิเตอร์ทั้งหมดมาอยู่ในฟังก์ชัน init นี้นะครับ โดยภายในวงเล็บนี้เราก็ตัวแรกก็จะเป็น argument self ถัดมาเราจะรับค่าของ canvas ก็คือเป็นพื้นในการสร้างวัตถุ แล้วก็เราจะรับค่าตรงพิกัด x แล้วก็พิกัด y แล้วก็เราจะรับค่า diameter ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางของวัตถุ แล้วก็จะเป็นตัวแปร velocity ในแนวแกน x ก็คือความเร็วในแนวแกน x แล้วก็ตัวนี้เป็นคอมมานะครับ แล้วก็ความเร็วในแกน y ก็คือ y velocity แล้วก็เราจะรับค่า color เข้ามาด้วย นี้ ทีนี้นะครับเรากลับไปที่ตัว main หลัก ตัว main หลักตรงนี้เราจะสร้างเป็นวัตถุขึ้นมา ครับผมก็จะสร้างเป็นวัตถุขึ้นมาชื่อว่า volleyball จากนั้น volleyball เนี่ยเราจะมีให้มีค่าเท่ากับ ball ก็คือเรียกใช้งาน class ball ครับซึ่งการนำเอาค่า class จาก ไฟล์หนึ่งนะครับมาเราก็จะเป็นที่จะต้องนำเข้า class นั้นก็จะนำเข้า class ball นะครับ from ball import ดอกจันนะครับก็คือนำเข้าทั้งหมดตัวนี้นะครับ ทีนี้เราเรียกใช้ class ball เสร็จแล้วภายในวงเล็บนี้เราก็จะกำหนดตัวแรกก็คือ canvas นะครับเรียกใช้ canvas ถัดมานะครับก็จะเป็นพิกัด x x 0 y 0ครับเราจะใส่พิกัดแรกเข้าไป จากนั้นก็เป็นค่า diameter หรือว่าความยาวเส้นผ่าศูนย์กลาง ผมก็ใส่เป็น 100 แล้วก็เป็น velocity นะครับก็จะใส่ 1 แล้วก็ y velocity ใส่ 1 จากนั้นก็ใส่ค่าสีเข้าไป ตัวนี้จะใส่เป็นสีแดงครับ กลับมาในคลาสของเรานะครับ เราก็จะเติมตัวคุณลักษณะทั้งหมดที่เราได้รับมาครับ ก็จะเป็น self dot canvas ตัวแรกนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ canvas อันที่ 2 ที่รับมาก็คือ ที่เราจะสร้าง ตัวนี้นะครับเราก็จะสร้างเป็นรูปภาพขึ้นมา self dot image มีค่าเท่ากับ canvas dot create ตัวนี้ตัวแรกนะครับเราก็จะสร้างเป็น oval หรือว่าวงรีครับ แล้วก็ภายในวงเล็บ เราจะรับค่า x ค่า y ครับ แล้วก็ค่า diameter ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลาง ในการสร้างวงรีนะครับ ก็คือใช้เส้นผ่าศูนย์กลาง 2 แนวก็คือแนวแกน x แล้วก็แนวแกน y จากนั้นเราก็ใส่สีเข้าไปครับ ใส่สีเข้าไปเป็น fill เท่ากับ color ถัดมาเราก็ จะมี attribute x velocity ครับก็มีค่าเท่ากับตัว x velocity แล้วก็ self dot y velocity ก็คือความเร็วในแกน y ก็มีค่าเท่ากับ y velocity ทีนี้เมื่อเรา compile ปุ๊บนะครับ มันก็จะได้หน้าตาสีแบบนี้ขึ้นมา อันนี้คือเป็นวงกลมนะครับ วงรีวอลเลย์บอลสีแดงครับ ถัดมาเราจะทำให้มันเคลื่อนไหว โดยการสร้างฟังก์ชันขึ้นมาอีกฟังก์ชันหนึ่ง ตรงนี้ก็ชื่อว่าเป็นฟังก์ชัน move def move แล้วเราก็กำหนดตัวแปรค่า coordinate ขึ้นมา coordinate มีค่าเท่ากับ self dot canvas แล้วก็ dot coords แบบนี้ แล้วก็ภายในวงเล็บ self dot image แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็คือการแสดงค่าจุดตัดของรูปภาพ เมื่อเรากำหนดตัวแปร coordinate นะครับ แล้วเราหาจุดตัดให้กับรูปภาพเสร็จแล้ว ถัดมาก็คือการนำเอาค่า velocity เข้ามานะครับ โดย ก็จะนำเอา self dot canvas dot move แล้วก็ภายในวงเล็บนะครับ self dot image ก็คือนำเข้ารูปภาพ คอมมานะครับ แล้วก็ self dot x velocity แล้วก็ self dot y velocity อันนี้ก็คือการนำเข้าความเร็วนะครับให้กับ รูปภาพ จากนั้นกลับไปที่ตรง main เราจะมาทำการ ทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนไหวโดย เราจะเขียนเข้าไปใน while loop แล้วก็เอาตัวแปร ball volleyball ครับ ใช้โดย volleyball.move ก็เป็นการเรียกใช้งานฟังก์ชัน move ทีนี้นะครับก็ตามด้วย window.update เพื่อให้มันอัปเดตไอ้ตรง coordinate แล้วก็กำหนดเวลาไปนะครับ time.sleep ให้ไปสัก 0.01 time.sleep เราก็ import นะครับ import time เข้ามาด้วย ทีนี้นะครับ compile ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ ตัวบอลเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่นะครับไปล้นขอบ ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะครับเราพิมพ์ตรง coordinate เราพิมพ์ coordinate ดูนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น 4 4 index ครับ 4 index ก็คือ ตรง มุมบนบนซ้ายสุด แล้วก็ตรงมุมล่างขวาสุด ทีนี้นะครับเราก็จะมากำหนดเงื่อนไขเพื่อให้วัตถุนั้นไม่ล้นขอบความกว้างของ ตัว Windows นะครับ เราก็จะมากำหนด ถ้า เจ้าตัว coordinate หรือว่าพิกัดเนี่ย ถ้าพิกัดใน index ที่ 0 ครับ index ที่ 0 หรือว่ามุมพิกัด x ในมุมบนซ้ายเนี่ยนะครับ มันมีค่าน้อยกว่า 0 หรือว่านะครับตัว coordinate ใน index ที่ 2 ครับหรือว่าจุดพิกัด x ในมุมล่างขวา มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ self canvas แล้วก็ winfo underscore width ตัวนี้นะครับก็คือถ้าพิกัด x ในมุมบนซ้ายเนี่ยมันน้อยกว่า 0 หรือว่าถ้าพิกัด x ในมุมล่างขวาเนี่ยมันมากกว่าความสูงของตัว canvas เราก็จะมากำหนดนะครับ self dot x velocity เนี่ยให้มันมีค่าเท่ากับตรงกันข้ามก็คือลบ self dot x velocity ทีนี้เราก็จะทำเหมือนกันกับแนวแกน y ถ้า coordinate นะครับใน index ที่1นะครับก็คือพิกัด y ในมุมบนซ้ายเนี่ยมันมีค่าน้อยกว่า 0 หรือว่า coordinate ใน index ที่ 3 หรือว่าพิกัด y ในมุมล่างขวาครับมันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับความสูงของ Windows ตัว Windows นะครับก็เป็นแบบนี้ canvas w info แล้วก็ underscore height ก็คือความสูงของตัว canvas เราจะกำหนด self y velocity ให้มีค่าตรงกันข้ามก็คือลบ y velocity ทีนี้เราก็ compile ดูใหม่นะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ ตัวนี้เมื่อนะครับพิกัด x y ในมุมล่างซ้ายล่างขวาเนี่ยมันชนขอบมันก็จะลบ ถ้ามุมพิกัด x y ในมุมบนซ้ายชนขอบมันก็จะลดลงในตรงกันข้าม ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการสร้างวัตถุหลาย ๆ วัตถุนะครับ เราก็กลับไปที่ตรง main ตัวนี้แล้วก็สร้างตัววัตถุอื่น ๆ ขึ้นมา สมมติว่าเราจะสร้างเป็น tennis ball นะครับ เราก็กำหนดแล้วก็เรียกใช้ class ball ภายในวงเล็บ ใช้ canvas นะครับ แล้วก็ใส่พิกัดเข้าไปนะครับ x 0 y 0นะครับ ให้เริ่มที่ x 0 y 0แล้วก็เราจะใส่เป็น diameter หรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางไป 50 แล้วก็ใส่ความเร็วในแนวแกน x สัก 3 ความเร็วในแกน y สัก 2 แล้วก็ใส่สีเข้าไปตรงนี้ ผมจะให้เป็นสีเขียวนะครับ สีเขียว แล้วเราก็เรียกใช้งานฟังก์ชันใน while loop tennis underscore ball แล้วก็ dot move แบบนี้จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือการสร้างแอนิเมชันในหลาย ๆ Object แล้วถ้าเกิดว่าเราจะสร้างวัตถุเพิ่มนะครับ เราก็กำหนดตัวแปรตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นำเอา มาใส่นำเอาตัวแปรนะครับ .move มาใส่ใน while loop